ไหนไหนไหน ได้ข่าวว่าแสงมืดมา นี่ ยินดีด้วยกับคนที่ดองตั๋วไว้นะครับ ส่วนลุงเหรอ ไม่มี แม้แต่เพชร แม้แต่ตั๋ว ก็ ไม่มีโอกาสได้ลุ้นอ่าสำหรับใครที่เป็นคนอดทน ก็ได้ลุ้น นะครับ มาแล้วเห็นไหมอืม ก็มาจนได้นะ แล้วก็เพิ่มโอกาส สุดยอดเลย นี่ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็เพิ่มโอกาส นะครับ คือเพิ่มโอกาสแทบทุกอย่าง เอาง่ายๆ เนาะ เพิ่มโอกาสแทบทุกอย่างนะจ๊ะ อ่า ตรงนี้ลุงมีอยู่กาชาที่มีห้าสิบสาม อุปกรณ์ก็เพิ่มโอกาสเจ็ดดาวนี่ อ๋อแต่เซตนี้ไม่ได้เพิ่มนะ เพิ่มเฉพาะเซตค้อนเซต เซตกบ อุ้ย โอ้สะอึก ใครทัก เออ เซตค้อน เซตกบ เซตครีม เซตปืน นี่พวกนี้ ก็เพิ่มโอกาส อืม สุดยอดไปเลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวที่อยากได้กัน นะครับ ส่วนลุงก็ตี พี วี พี ไปเรื่อย อ้าว ไอ้ลูกชายมันมาลองตีกับลุงวะอ่ะขอไปดูหน่อยแล้วกัน ลูกชายมาตีลุงมาว่าสั้น ปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับ ลูกชายตั้งตัวอะไรมา อ่า นึกว่าจะตั้งสามตัวออกไม่ใช่ นี่ ใครอยาก ใครที่มาทดสอบตีกับลุงแล้วอยากให้ลุงทำคลิปนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ลุงก็จะทำให้นะครับ อืม แต่ถ้าไม่แจ้งมาเนี่ยก็ไม่รู้นะ เออ บางคนเนี่ย มาตีลุงปุ๊บ ในใจลึกๆอาจจะให้ลุงทำคลิปลง YouTube อะไรเงี้ย ก็บอกกันได้นะ เออ แต่อย่างนี้อันนี้ลูกลุงมาตี อ่า ก็ดูสักหน่อยว่า เอ๊ะ ไปชนะ ได้ยังไง อ๋อ โอ้โห เหมือนเดิม คือสเต็ปเดิมอ่ะ ต้านี่ก็แพ้ตัวบินทีมลุงอยู่เหมือนเดิม นะครับ ตัวกันบินต้าก็ทำอะไรลุงไม่ได้นะ ก็นะเหมือนเดิม อ่ะ ก่อนที่จะลาจากกันคลิปนี้ ตอนนี้อยู่แต้มอยู่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็เหมือนเดิม พี วี พี ไปเลยนะครับ ถ้าลุงแพ้ก็อย่ามาว่า โอ้ย ทีมลุงก็ลุงตั้งทีมยังจังสั่นจังซี่ เอาก็ว่ากันไป นะ ใครเห็นตรงไหนจุดอ่อนดอยของลุงก็ ช่วยชี้แจงพิมพ์มาบอกกันจักนิดจักหน่อยแล้วกัน อืม ก็ตามเรื่องตามราวของลุงนะครับ นะ คลิปนี้จะไม่ใส่เพลงจะไม่ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นลงแบบสดๆนะจ๊ะ เดี๋ยวขอหาตัวดูคู่ต่อสู้ที่แบบ ดูดีดูดาหน่อย เออ เอ้ย อันนี้พอได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอได้ทีมเนี้ยพอได้ <coughs> แต่ว่าก็มีแสงแบบโหดๆอยู่เหมือนกันนะเอาลองดู ไม่มีปัญหานะครับสำหรับสี่ไม้นี้ อืม ไปนะครับ ออโต้ สี่ไม้นี้จะได้ไม่ได้นะ เอาช่วยกันดูเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยแล้วกันโทวะมาแล้วนะครับเอาโดนเข้าไปหน่อยนึงอ้าว นี่นะฮะโดนเจมมืดเข้าไปหนึ่งชุดนะครับ ยืนด้วยตัวก๊อปบ้างนะทีมลุงนะเออตัวบินยังไม่ออกเอาออกไปสักชุดหนึ่งตัวหนึ่งไม่ใช่ชุด ออกไปตัวนึงลุงคิดว่าลุงยืนสบายนะครับสำหรับทีมนี้ เนื่องจากเขาโดนเจมมืดลุงกระหน่ำ summer sale ไปเยอะ อืมถ้าหน่อยนะอย่าให้พลาด เกมออกแล้วเราก็ตบไปด้วยตัวบินซ้ำเข้าไปนะจ๊ะเออ <coughs> ก็กระดึบกระดึบกันไปนะพรุ่งนี้ก็รีลีกนะครับ น้องๆหนูๆ สายฟรีมีดีตรงไหน สายฟรีมีดีตรงที่ความอดทน ถ้าไม่อดทนเล่นเกมนี้ยังไงก็ไม่โหด อ่า อดทนใครอดทนแล้วถึงระยะเวลาที่ว่าเขาเปิดแสงมืดมาแบบนี้ในช่วงนี้ก็จะได้เปรียบเนื่องจากมีตั๋วเยอะ มีโอกาสที่จะได้ตัวดีๆเข้ามาครอบครอง อ่า ส่วนลุงเหรอ <laughs> ไม่มี เนื่องจากลุงไม่ความอดทนลุงเริ่มน้อยลง อืม ลุงไปสุ่มไอตัว นาฬิกาปู่ซะเยอะนะครับคนลุงก็เลยไม่ได้เก็บลุงอยากได้มากเลยนาฬิกาปู่ มันเป็นตัวชน ตัวชนที่โหด ธาตุมืดซะด้วยอ่าก็เลยอยากได้ก็เลยได้มาก็สุ่มไปได้มาก็สุ่มไปไม่ได้เก็บรวบรวมสะสมตั๋วสักเท่าไหร่ พอถึงช่วงที่ตัวแสงมืดมาอย่างเงี้ย ลุงก็เลยแห้วนะครับ ไม่ได้ยิ้มอย่างพวกน้องนะเออน้องคนไหนมีความอดทนก็จะยิ้มในช่วงนี้ ยิ้มกริ่มเลยแหละถ้าเกิดสุ่มแล้วได้ตัวที่อยากได้ด้วยนี่แบบ ยิ้มหนักเลยเออ แบบอุ้ยสมความมุ่งมา่ปรารถนาที่รอคอย อ่ามันจะเป็นอย่างนั้น นี่ไม่ได้มีตัวกันบินนะครับบอกก่อนนะ ไอ ดี นี้ใส่ไม่ได้มีตัวกันบินอาศัยเน้นก๊อปตัวกันบินเข้ามาตีตัวเองนะครับ อ่า เน้นก๊อปนะเน้นก๊อปนะ เน้นก๊อปนะนี่เน้นก๊อปนะพัดมาพัดกลับเอาละทีนี้เป็นช่วงเวลาของลุงบ้าง ที่ลุงจะลุยนะ เป็นช่วงเวลาของลุงที่ลุงจะลุยนะครับใส่เข้าไปใส่เข้าไปเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปนี่ไงเรียบร้อย อ่า สองพันสอง สองพันสอง ต่ออีกสองรอบ ทีมนี้ว่าไง ทีมนี้ก็เน้นก๊อปมาเหมือนกัน เพราะว่าไปนะครับ มาถึงก็เปิดทีมแรกทีม A แล้วก็ใส่กันก่อนเลยเนาะ ปึ๊บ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  auto เห็นไหม กดไปได้เซตหนึ่งแล้วก็ auto อ่า แล้วก็โดนเจมมืดถล่ม Summer Sale เข้าไป ยืนไม่ไหวนะจ๊ะ ก็ยืนไม่ไหวก็ชนไปเรื่อยๆก่อน ชนไปเรื่อยๆ รอจังหวะเขาออก item ออก item เสร็จแล้ว พัดแล้วทีนี้ พัดทีนี้ รอวิ่งมา สี่ช่อง เล็งไว้ ฟึบ แล้วก็เตรียมกดอมตะ สี่ช่องเล็งไว้แล้วกดอมตะ แล้วก็กดสลับ ทีนี้มารอลุ้นว่าตัวตายเยอะไหม อ่า ยืนได้ไหม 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 อ่า ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องลุ้น อ่า ถ้าตัวตายอย่างนี้เยอะนะ ไม่ต้องลุ้นแล้ว อืม จบข่าวนะครับ ก็ให้เขาหวดไปเถอะ โอเค <coughs> ต่อไป ไปดูเกียร์เขาไหมล่ะ อ่า อยากเห็น เออบางคนอยากเห็นเกียร์ เอ๊ะ ทำไมฝั่งนู้นเขาโหดละลุง นี่ไง อืม อ่ะ น้องลองไปพิจารณาเอาเองนะ เออ เขาเติมหรือเปล่าแล้วลุง เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาเติมไม่เติมไม่รู้นะ ดูเองนะครับ อ่า เราอย่าไปว่าเขาเติมนะครับ ดูเอง ดูจากเกียร์เองนะ เออ บางทีเขาอาจจะเก็บสะสม อะไรก็ได้ เออ เราจะไปรู้ไปว่าเขาว่าเขาเติมไม่เอาไม่ดีไม่ดี อืม ต่อนะครับ นี่นะ ไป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  หาตัวที่เราคิดว่าได้ หรือเปล่า หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ อ่า นี่ก็ก๊อปอีกแล้วนะ <coughs> ก๊อปเจอก๊อปว่ะ เราอาจจะสู้เซตซึนะไม่ได้นะครับ ธาตุไม้แม็กมาด้วย อืม แต่ก็ขอให้ยืนให้อยู่ก่อนแล้วกันในช่วงแรก ถ้ายืนไม่อยู่นี่ก็จบข่าวนะครับ อ่า มีตัวยืนอยู่บ้างไหมนะ อ้าว ไอเทมแรกออกมาแล้วน้อง ไอเทมแรกออกมาแล้ว เห็นไหม อ้าว แล้วทีนี้ เป็นไง ไอเทมแรกออกมาแล้วก็ เป็นไงครับ อืม เป็นไงก็เป็นงั้นแหละ เนาะ น้องๆเนาะ เออ ตามที่เห็นแหละ เราต้องมีความอดทนรอไอเทมพัดนะ หลักๆ เรียบร้อย แมวสองสองหนึ่งหก อ้าว ตั๋วหมด อ่า ตั๋วหมดก็เตรียมไปเจอกันกับลุงมานีในการไลฟ์สดที่ YouTube นะครับ ช่วงนี้บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิป นะ แสงมืด แสงมาไหมมืดมาไหมมืดไม่รู้ แต่แสงอะมา อ่า แล้วก็อุปกรณ์ นะ ก็อาจจะเป็นแพ็ค อืม แสงไม่มา แต่อาจจะเป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจเนี่ย แพ็กเกจแบบหลอกล่อ เออ หลอกล่อกง หลอกล่อเกียร์ อะไรแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ ก็ลองพิจารณากันดูตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนแล้วกัน แล้วเจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจแล้วครับ อืม รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครที่มาดูใหม่ก็ ถ้าอยากกดติดตามก็กดนะฮะ ก็ไม่อยากจะบังคับใครวะนะ ไม่อยากบังคับให้ใครต้องมากดติดตามนะครับ ชอบก็กดไม่ชอบก็ไม่ต้องกดไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ